สวัสดีสมาชิกของเบนซ์บ้าบอลด้วยนะครับในวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าฟุตบอลค่อนข้างน้อยนะจะไปตัวไหนก็ระวังตัวกันด้วยแล้วกันนะครับส่วนตัวผมในวันนี้นะครับก็จะมีหยิบยกขึ้นมาให้อยู่1คู่นะครับจะเป็นทางฝั่งของฟุตบอลโปรตุเกสในวันนี้นะครับที่หยิบยกขึ้นมาก็จะเป็นทางฝั่งของวิเซล่านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบนฟิก้าในวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของวิเซล่านะครับเขาค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ค่อนข้างแย่เลยนะครับก็5นัดหลังสุดนะแพ้ไปถึง4นะครับเสมอได้1นะครับแล้วก็ทางฝั่งของเบนฟิก้านะรู้ๆกันดีอยู่แล้วนะครับเขาสะกดคำว่าแพ้ไม่ค่อยจะเป็นอยู่แล้วนะครับ6นัดหลังสุดที่ผมเห็นมาในตอนนี้ชนะไปถึง5เลยนะครับแล้วก็เสมอ1นะครับในวันนี้ที่ rate เปิดออกมานะครับจะเป็น rate ของเบนฟิก้านะครับเปิดมาให้ที่ 1.5 แล้วก็ 125 ในวันนี้จริงๆแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับมองได้ทางเดียวเลยนะครับเบนฟิก้าตัวเดียวเพียวๆเลยนะครับ 1.5 หรือจะ 125 ก็ได้นะครับจัดไปได้เลยนะครับชอบ rate ไหนจัดได้เลยนะครับสำหรับผมในวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่เท่านี้แล้วกันใครที่อยากเข้าไปร่วมเชียร์กับเรานะครับไปร่วมสนุกกับเราในกลุ่มครอบครัวไปที่หน้าช่องจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับในวันนี้ขอฝากไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมาก